ฉันจะพาไปไหนอยู่ตอนไหน
มาพี่น้องค่ะ ทำไปป้อนหลานไป
เราถ้วยข้าวอยู่นั่นนะ
อิ่มแล้ว
เอาเหรอ
หมดเป็นถ้วยๆนะ
เอาแต่เส้นพอมั้ง
อย่าน้ำสักนิดนึง คนกวนยายอ่ะ ยายไม่ได้กินข้าวเลยนะวันเนี้ย ใส่พริกหน่อยเดียวพี่น้องค่ะ วันกินเผ็ดแสบท้อง อือหือ ทำราดหน้าให้ลูก ใส่กระหล่ำดอกนะคะ มีกระหล่ำดอกก็กระหล่ำดอก ยำ
ไอ้บ้านไหนเลี้ยงไก่ ร้องเก่งจังเลย
ว่า
ร้อนนะ
ฟางเนื้อสองหลัง อันนี้
ขอหูฟังเลยแม่ไลฟ์เหรอ
อืม
ขอหูฟังค่ะ
วุ่นวายยายจริงๆ ข้าวกินแล้ว ร้อนไหมเนี่ย ใหญ่ไหม กินเส้นอ่ะ อร่อย อร่อย อร่อยครับ นะ ย่าอร่อยครับผมเย่เย่เย่ หิวนะเนี่ย กินข้าวอยู่ในครัวป้อนข้าวด้วย ตอนทำยายก็หิวนะลูก
ไม่มีการเซลเดอร์ใส่ ใส่แต่ใบ
แต่อยู่มันก้านเล็กน้อย ไม่เหมือนเราซื้อนะ หิวนี่นะอ้าเอาอ้าเอา ยังไม่ได้ป้อนข้าวลูกอ่ะ ได้หรอ ดู อ่ะ อร่อยข้าวกับน้องนะครับ กินราดหน้ากับยายครับ เอาอีกไหม จุ๊บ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  พอแล้วไม่กวนยายแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายสิ เอาอีกไหม บาย <laughs>